You say I'm always getting mad, I'm always such a drag, but I'm not like that. I know
เลยต้องใส่โชว์แล้วแหละจังหวะนี้ เตรียมไปเดบิวต์เป็นวงเกาหลีไว้ ใหญ่มาก
I know that I'm too hard to find, that I don't make time, and I'm just like that.
นั่นคือ bus stop ที่เราจะต้องนั่งไปที่สกีรีสอร์ท
I know that I still hang around, that I bring you down, and I'm just like that. You say
ห้องของเราในคืนนี้นะคะ เป็นแบบเกสต์เฮาส์ที่มีคุณลุงและคุณป้าเป็นเจ้าของสโนว์บอร์ดของเฮียเขา
And I'm just like that. You say
แว่นตา หมวก ก็กางเกง เตรียมพร้อม
จริงๆ นอกจากเครื่องกันหนาว รองเท้า ถุงมือ แว่นตาแล้ว ควรจะมีหมวกกันน็อกเพื่อความปลอดภัยด้วย มาครั้งแรกก็อาจจะตกหล่นไปนิดนึง ขออภัยด้วยเนาะ
Make time, and I'm just like that.
นี่ที่พักของเรา ก็คืออยู่ติดกับลานสกีเลย
I don't wanna be a drag.
มีหัวหน้าแก๊ง
Turn me around. I don't wanna make a sound.
เตรียมลงสกีลิฟต์นะจ๊ะ คนที่เขาแบบเก่งแล้วเขาก็คือใส่บอร์ดไว้ที่ขาเลย ส่วนเรานั้น
I know that I still hang around, that I bring you down, and I'm just like that. You say that I'm too hard to find, that I don't make time, and I'm just like that. Hold me back. I don't wanna be a drag. It'll just make you mad. Turn me around. I don't wanna make a sound. Hold me back. I don't wanna Drag. It'll just make me mad. Turn me around. I don't wanna make a sound. I know it's hard. I know it's hard.
ขอสามคำให้กับตอนนี้ ชาเพลม หัดพาเข้าป่า ขึ้นเขาลงเขาไม่มาก็ไม่ได้ เพราะว่าต้องมากินข้าว เจอคนแก่เยอะมาก ส่วนใหญ่คนแก่ที่ญี่ปุ่นเขาจะเล่นสกีกัน ทุกคนแข็งแรงกว่าเรา จะเป็นลม
I know I still hang around, that I bring you down, and I'm just like that. You say that I'm too hard to find, that I don't make time, and I'm just like
เวลา เล่นสโนว์บอร์ดมันก็จะวนไปวนมาอย่างนี้แหละ ก็คือขึ้นลิฟต์อีกหนึ่งรอบ แล้วก็ไถลงมาอีก แล้วก็ขึ้นลิฟต์อีกหนึ่งรอบ วนไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พวกสกีลิฟต์พวกเนี้ยมันเหมือนเป็นแบบ one way ticket นิดนึงอะคือขึ้นไปแล้วใช่ปะยังไงก็ต้องไถลงมาให้ได้ คือเราลองแล้วเว้ย เพราะเมื่อวานอะกลัวมากขึ้นไปถึงแล้วไถลงมาไม่ได้ ก็เลยไปขอพี่เขาว่า ขอลงลิฟต์มาได้ไหมคะเขาก็แบบดาเมะดาเมะลงไม่ได้นั่นเองก็คือ ขึ้นมาแล้วก็ต้องรับผิดชอบตัวเองไถลงมาให้สำเร็จ
I don't wanna make a sound. I know it's hard. I know it's hard being around me. I know it's hard. I know it's hard being around me.
<laughs> ตายตอนจบ
เป็นโล คือร้านเช่า
เพราะว่าร้านเปิดหกโมง
บอร์ดแล้ว บ๊ายบาย นี่คือบอร์ดฉันเอง บ๊ายบาย
แต่ว่ามีคนจองไว้ครึ่งร้านแล้วอะ